สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่ 7 ข้อ 5 ค่ะ ฝ่ายชาวเมืองไอก็ฆ่าฟันคนเหล่านั้นตายประมาณ 36 คน โดยขับไล่คนเหล่านั้นจากประตูเมืองไปยังเชบาริม ฟันเขาตามทางลง และจิตใจของประชาชนก็แหลกเหลวไปอย่างน้ำ นี่คือผลจากพระพิโรธของพระเจ้าที่ทรงมีต่ออาคารผู้ละเมิดพระบัญชา เมื่ออิสราเอลเชื่อฟังพระเจ้าก็สามารถรบชนะเข้ายึดเมืองเยริโคได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่ออาคารละเมิดพระบัญชา อิสราเอลก็แพ้แก่เมืองเล็กๆอย่างเมืองไอแบบคาดไม่ถึง ส่งผลให้อิสราเอลทั้งหมดจิตใจแหลกเหลวไปอย่างน้ำ โดยธรรมชาติของมนุษย์เชื่อว่าเมื่อคราวที่อิสราเอลเข้ายึดเยริโคได้นั้น จิตใจของคนอิสราเอลทุกคนคงเต็มไปด้วยความฮึกเหิม พร้อมรบ แต่เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่าพวกเขาแพ้แก่ทหารเมืองเล็กๆอย่างเมืองไอ ตามที่พระคัมภีร์เปิดเผย สภาพจิตใจที่เคยฮึกเหิมก็แปรเปลี่ยนเป็นความแหลกเหลว ด้วยความผิดหวัง หรือไม่เข้าใจว่าพระเจ้าหายไปไหน ทำไมเขาทั้งหลายจึงแพ้กองกำลังทหารเมืองไอ อาจารย์ท่านหนึ่งได้อธิบายสาเหตุของความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของอิสราเอลว่า นอกจากความบาปที่อาคารได้แอบเก็บของถวายไว้เป็นของตนแล้ว ก็น่าจะเป็นการออกรบโดยไม่พึ่งพาพระเจ้าของโยชูวาเลย เพราะการเคลื่อนกำลังไปรบเมืองไอนั้น โยชูวาเชื่อเพียงรายงานจากคนสอดแนมว่าเมืองเล็กๆเช่นเมืองไอนี้ใช้ทหารเพียง 2-3,000 คนก็ชนะแน่นอน แล้วโยชูวาก็สั่งเคลื่อนพลเข้าโจมตีเมืองไอเลย ผลจากการทำสงครามโดยไม่ได้อธิษฐานขอการทรงนำจึงทำให้แพ้แบบคาดไม่ถึง ในปัจจุบันเราทุกคนมักถูกสอนให้อธิษฐานต่อพระเจ้าก่อนการลงมือกระทำทุกสิ่ง เพื่อทูลขอการทรงนำจากพระเจ้า มอบชีวิต ความคิด การตัดสินใจให้อยู่ในการครอบครองของพระเจ้า ให้เราแต่ละคนพิจารณาตนเองและกระทำตามคำสอนที่ถูกต้องได้อย่างสม่ำเสมอด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน